ลูกหลานอยู่ในความสงบ รู้สึกว่า พญาแถน ปล่อยฟ้าปล่อยฝนลงมา3 วัน 3 คืนแล้ว มันไม่เคยมี เมื่อ4 ปีให้หลังฝนไม่เคยมีอย่างนี้นะ ในปีที่5ปีนี้เป็นนั่นแหละ หลวงพ่อเห็นฝนปีนี้แล้ว ฝนตก3 วัน 3 คืนนะยังไม่เคยมีนะลูกหลานนะ 3-4 ปีให้หลังนะ แต่ ที่น้ำท่วมวัดเรา อันนั้นแปลว่ามันตกเดือนพฤศจิกา ปี59แต่ต้นปีก็ไม่มีฝนอีกเหมือนกัน ตั้งแต่ปี54 55 56 54 55 56 57 58 3-4 ปีให้หลังฝนไม่ดีเลย แต่พอมันตกปี59เดือนพฤศจิกายน มันตกทางภาษาทางอีสานเขาเรียกว่ามันพาโล่กันไป มันพาโล่มันพานไป ไม่น่าจะตกมันก็ตกอย่างแรงเลยน้ำจนท่วมวัดกำแพงเราพัง แต่วันนี้ก็เห็นไหมนะกำลังเร่งลงอย่างขนาดหนักเลยเนี่ย วันนี้เป็นวันพฤหัสที่18พฤษภาคมพุทธศักราช2560วันนี้เป็นวันแรม8ค่ำเดือน6วันวิสาขบูชาก็ผ่านมา ได้ 7-8 วันวันนี้เป็นวันแรม8ค่ำ เพราะนั้นขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ทุกคนนะ ถึงฝนจะตกแดดจะออก คุณงามความดีของเราอย่าได้ล้าถอย เราควรคุณทำคุณงามความดีโดยสม่ำเสมอ และก็พร้อมกัน ถึงฝนจะตกแดดจะออก อย่างไง วันคืนเดือนปีก็ผ่านไปเรื่อยๆชีวิตของเราก็แก่ไปเรื่อยๆอีกเหมือนกัน ถ้าเป็นเด็กก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามีผู้มีบวชใหม่ก็พรรษาก็มากขึ้นไปเรื่อยๆ มันไม่ถอยหลัง เพราะนั้นก็ให้พวกเรานึกดูทบทวนดู ประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆสิ่งไหนที่คือคุณงามความดีแล้วก็ เป็นผู้น้อยผู้หนุ่มก็จะตั้งอยู่ในความประมาท ให้ประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเรา ไม่ใช่ว่าบางคนบอกโอ้ย ผมยังน้อยหนุ่มอยู่ เกษียณอายุราชการมีเวลาผมจะเข้าวัด อันนั้นแปลว่าคิดผิดนะ ในความเห็นของหลวงพ่อ พอมีอายุ60ปีขึ้นไปแล้วจะเข้าวัดเนี่ยบางทีสุขภาพไม่ดีแล้วตุ้มตุ้มตั้มตั้ม เดินที่ไหนก็ซุ่มซุ่มซ้ำซ้ำ มันไม่คล่องแคล่วเหมือนสมัย เมื่อยังน้อยหนุ่ม เพราะนั้นอย่าไปคิดว่าเมื่ออายุ ผ่าน60ปีอายุเกษียณซะก่อนจึงจะเข้าวัด อันนั้นแปลว่าพวกเราคิดผิดนะลูกหลานทุกคู่ทุกคนนะขอเตือนเอาไว้ ควรจะเก็บหอมรอมริบไปทีละน้อยละน้อย ศึกษาธรรมะทำคำสอนนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติ ไปเรื่อยๆแต่อายุอย่างน้อยนี่แหละดีกว่า ไม่ใช่ว่าอายุมากแล้วจะมาหักโหม บั้นปลายของ ชีวิตเนี่ย อาจจะผิดหวังก็ได้นะ บางคนก็ผิดหวังเพราะเหตุไรเพราะว่าสุขภาพไม่ดี แต่ถึงยังไงถึงจะดีก็เถอะอายุ60ปีแล้วนะ จะไปที่ไหนก็ไม่คล่องแคล่วเหมือนสมัยน้อยหนุ่ม เพราะนั้นให้พวกเราริเริ่ม ตั้งแต่สมัยน้อยหนุ่มนี่แหละ ประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ ในเมื่ออายุมากขึ้นมาแล้วนะ <laughs> เราจะรู้จัก แก่ท่านละคนแก่จะรู้ได้ ไม่ต้องถามใครแก่นั่นแหละจึงจะรู้ ผู้รู้ได้ด้วยตนเอง การแก่นะ แต่สมัยน้อยหนุ่มเราก็คงจะ วาด หวังว่าเมื่อแก่ขึ้นมาแล้วคงจะเป็นอย่างนั้นคนจะเป็นอย่างนี้นะ แต่พอแก่ขึ้นมาแล้วเรารู้ได้ว่าสุขภาพของเราเป็นยังไง ไหวไหม การเดินเหินไปที่ไหน การหลับนอน การทานเอาหงอาหาร รู้สึกว่ามันเชื่องช้าไปทั้งหมด เจ็บไข้ได้ป่วยอีกต่างหาก ไม่น่าปวดก็ปวดปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวด เวียนศีรษะปวดเสียนเวียนก้าว มันสารพัดเข้ามาเพราะแก่นะ เพราะนั้น ผู้ใดผู้ที่แก่แล้วจึงจะรู้นะ ถ้ายังไม่แก่เนี่ยยังไม่รู้หรอกลูกหลาน ถ้าพวกเราลูกหลานแก่อย่างหลวงพ่อเนี่ยแก่ขนาดนี้หลวงพ่อรู้เลย หลวงพ่ออินเนี่ยรู้แล้วว่าแก่นี่คืออะไรเป็นยังไง เพราะนั้นลูกหลานเดินตามหลังหลวงพ่อไปเรื่อยๆ หลวงพ่อก็เดินตามหลังคนแก่อีกไปเรื่อยๆอีกเหมือนกัน แต่หลวงพ่อเอง เป็นผู้กล่าว ถ้าคนไม่พูดไม่กล่าวเฉลยก็เดินหลับหูหลับตาเดินตามหลังกันไป แต่นี้หลวงพ่อเดินตามหลังไปด้วยแล้วก็มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลังสังเกตสังกา คนแก่นี่เป็นอย่างนี้หนอก็หลวงพ่อก็ต้องว่ากล่าวย้ำเตือนให้พวกเดินตามหลังให้ระเวียงระวังเนอะ มาถึงจุดนี้แล้ว มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็ให้พวกท่านทั้งหลายฟังเอาไว้ ถ้าผู้มีปัญญาเป็นนักสังเกตพอได้ยินเสียงหลวงพ่อพูดใช่ เราจะคิดว่าเราจะอายุแก่ซะก่อนจึงจะเข้าวัดเข้าวา จึงปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เราควรจะคิดใหม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็คือผู้สังเกตผู้มีปัญญานะ ถ้าว่าผู้ที่ไม่เชื่อฟังก็อย่างว่านะดันทุลังไป จนนึงถึงที่นู่นนะเมื่ออายุแก่ขึ้นมาจึงระลึกคำถึงคำพูดหลวงพ่ออินว่าโอ้ใช่ หลวงพ่ออินเคยพูดมาแล้วแต่เราไม่ฟัง แต่พอมันแก่มันเป็นอย่างนี้จริงๆหนอ อะไรก็ ไม่ทันท่วงทีการประพฤติปฏิบัติ สติปัญญาก็เชื่องช้าความคิดก็ไม่เร็วไวเหมือนแต่ก่อน การบริหารจัดการกับตนเองการบริหาร อยากจะทำบุญทำทานก็ไม่เหมือนแต่ก่อน เราเชื่องช้าไปทั้งหมด อันนี้นะเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิดนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะอันนี้เป็นการกล่าวย้ำเตือนให้พวกเรา ได้รับรู้รับทราบว่าสมัยน้อยหนุ่มเราควรปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม และก็ความแก่ของเราเนี่ย แก่ตัวนี้นะให้พวกเรา ฟังเอาไว้นะถึงยังไงไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ แต่ก่อนหน้านี้หลวงพ่อพูดถึงความตายนะ แก่ก็แก่ไปหาความตายนั่นแหละแต่หลวงพ่อไม่พูดถึงความตายพูดถึงแต่ความแก่วันนี้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเพราะฝนเร่งเหลือเกินเห็นไหม เสียงสนั่นหวั่นไหวลูกหลานนะรับพรในที่นี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะ วันตรายโย สุขีที ขายยุโก ภาวะอภิวันทนาสิลิ สานิต วัฏฐาปจายโน จ ตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพ พลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต โอ้ฝนแรงลูกหลานในเสียงสนั่นบั่นไหวแรงมากเลยนี่วะฮะ